ขุนตาล อาจเป็นสถานีต้นทางของใครหลายคน แต่ที่นี่เป็นสถานีปลายทางของเรา และเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในทริปนี้ อุโมงค์ขุนตาลเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศ และดูเหมือนว่าความยาวและความมืดของอุโมงค์ทำให้เราไม่อาจรู้เลยว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งของอุโมงค์เป็นอย่างไร มันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไปแล้ว และเป็นเส้นทางสู่การพิชิตดอยขุนตาลของเราในวันนี้
ลักษณะการเดินเหมือนการลาดตระเวนนะครับผม เพราะมึงเอาอะไรให้กูมาถือก็ไม่รู้
เออปืนปืนปืน อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกแล้วที่มาเดินแบบเนี้ย บรรยากาศ โอ้
เราเริ่มเดินทางจากสถานีรถไฟขุนตาล ผ่านเส้นทางธรรมชาติ ขึ้นเขา เลาะถนน เพื่อไปสู่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นี่เป็นการเดินป่าครั้งแรกของเราในรอบหลายปี มันดูตื่นเต้น การพูดคุย เสียงหัวเราะระหว่างเดินทาง ทำให้เราไม่ต้องไปสนใจระยะทางว่าจะไกลแค่ไหน
และแล้ว และแล้วเราก็มาถึงดอยขุนตาลจนได้ จากที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย <laughs> ใครบอกว่าเหนื่อยนี่กูตบเลย
ใครใครบอกว่าเดินขึ้นมาชิวๆกูจะเดินโอ้
ถึงจะ ถึงแล้ว นี่นี่ทางเข้าทางเข้า อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะ ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีการตรวจเอกสาร เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะ ใครมาที่นี่อาจจะต้องฉีดวัคซีน ให้เรียบร้อยก่อนนะ ตอนนี้เปิดให้ ให้ถ้ากางเต็นท์นี่ที่ไหนบ้างครับ ยสอง
เอ่อที่สถานที่กางเต็นท์จะมีลานชมดาวลานพักแรมสองลานพระแรมหนึ่งแล้วก็ยสองที่เป็นลานสนนะคะ
อ๋อ ไม่เอาอะ
แต่วันนี้นักท่องเที่ยวขึ้นไปค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเรามาก่อนเราก็จะได้มีโอกาสได้นอนที่ลานสนนะคะ
เยอะ
ตอนนี้เสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้วเดี๋ยวน้องวัดอุณหภูมินะคะจำตัวเลขไปลงบันทึกที่สมุดที่โต๊ะด้านหลังนะคะ
ได้ครับ
เสร็จขั้นตอนจากด่านทำเนียมแล้วเดินตรงไปแวะอาคารฝั่งซ้ายมือเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว รับข้อมูลและแผนที่ที่นั่นและน้องติดต่อเรื่องบ้านพักให้เขาแจ้งแม่บ้านให้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วถ้าน้องอยากนอนเต็นท์จริงๆ ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ
โอเคครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมครับ
เข้าไปข้างในอ่ะ
เตรียมอาหารให้เรียบร้อยนะครับ ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับพี่
อ่าเปิดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ของเราใกล้เดินมาร้านอาหารง่าย
สถานที่อะไรปกติพวกเนี้ย
ตรงนี้คือลานชมดาว
ตัวต้มดูดิ
อยู่ ใกล้ๆกับ เขาเรียกที่ทำการอุทยานเลย
ใช่
อันนี้คือไม่ต้องเดินไกล
อืม แม่งกู อยากเห็นภาพนี้มาสิบปีแล้ว
ถึงตาแล้ว
พี่ต้นไม้นี้เขาบัง
เออ ตัดไปเลยไหม ตัดออกได้ไหมต้นไม้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ เดินไปโลครึ่งวะ
ฮะ
เขาบอกว่าบ้านเรามันอยู่ใกล้ๆนะเว้ยมันก็ต้องอยู่แถวนี้ดิ
เขาบอกบ้านพักอุทยานก็ หนึ่งจุดห้า มันมีหลายที่
วันนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปแคมปิ้งกันเป็นจำนวนมาก แต่เราไม่ได้มานอนเต็นท์แคมปิ้งเหมือนคนอื่นๆ เรามานอนบ้านพักอุทยาน
นี่
เพราะเราไม่ต้องการแบกสัมภาระมากมายขึ้นไปด้านบน
ตรงไหนวะ ชื่อบ้านมันคืออันนี้
และเป้าหมายของเราคือการพิชิตดอยขุนตาลให้จบภายในวันนี้
คนอื่นเขามากางเต็นท์นะ แต่คือเราแม่งมา นอนในบ้าน <laughs> เพราะว่าวันนี้คนมาเยอะมาก ว่านอนในบ้านดีกว่า โอเค
นี่ที่พักอุทยานที่พี่เขาบอกเมื่อกี้
มึงอยู่นี่ นี่ลานลานรักแรมสอง
ใช่
นี่ นู่นขึ้นไปนู่น
ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปยังยอสี่ จุดสูงสุดของอุทยาน จากแผนที่บอกเราว่า จากยอหนึ่งถึงยอสี่ต้องเดินทาง ห้า กิโลเมตร แต่ถ้านับจากจุดที่เราอยู่ถึงยอสี่ต้องเดินทางกัน เจ็ด กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งไปและกลับเราต้องเดินทางกัน สิบสี่ กิโลเมตร ทางเดินจากยอหนึ่งไปยังยอสี่เป็นเส้นทางธรรมชาติและมีหลายจุดค่อนข้างชัน และดูเหมือนว่า กล้องกับเลนส์ในกระเป๋าของผม จะสร้างปัญหาในการเดินทางขึ้นไปยังยอสี่อยู่ไม่น้อย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มได้ยินเสียงหายใจของตัวเองดังขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็อยู่ตรง จะถึงยอสี่แล้วแหละ มาถึงจุดนี้นะ อีกห้าร้อยเมตรสุดท้าย ดู ความชัน ดู อีกห้าร้อยเมตรสุดท้าย จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ ไปต่อแล้วกัน เดินวัดใจ โอ้วัดใจจริงๆวัดใจแต่ยอหนึ่งเลย เนี่ย บรรยากาศแบบ ไม่เย็นไม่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 ร้อนนะ แต่ว่าก็เย็นๆแต่ว่าชันมาก แล้วก็เหนื่อยจริงๆ คือช่วงยอสี่จะขึ้นยอมมายอสี่ชันมาก คือ เหนื่อยมาก ต้องหยุดพักก่อนอ่ะ คือใครจะมานี่คือต้องแบบ ฟิตจริงๆอ่ะถึงจะขึ้นมาได้เนาะ อีกนิดเดียว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกัน ไอ้เหี้ย สุดๆอีกสามสิบเมตร เชื่อดีเป็นนะ ดูวิธีการคานได้ไหม ดูขอคานได้ไหม กูเหมือนเดินเป็นทหารอ่ะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย พรุ่งนี้ไม่ต้องมาละ พอ จบที่วันนี้แหละ อ๋อ
สวยมึงก็ดูดิ
แล้วผมก็มาถึงยอสี่ จุดสูงสุดของอุทยานจนได้ มันเป็นสามชั่วโมงที่เหนื่อย แต่ก็คุ้มค่า มันคือจุดหมายของทุกคนที่มาที่นี่ และต้องมาสัมผัสมัน ด้วยตัวของเราเอง
นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยตอนกลางคืน ร้อง เสียงอะไรจิ๊บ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  ตอนนี้เราก็ถึงลานชมวิวแล้ว ก็เดินมาไกลพอสมควร โอ้อันนี้เจอดาวอีกแล้ว เราต้องรีบไปถึงลานชมวิวให้ทัน เพราะตอนนี้ ทั้งถนนมีแต่เราสองคนเท่านั้น
อือฮึ
เราต้องเดินอย่างช้าๆนะ เพราะว่าเมื่อวานน่ะ เจอพี่ตะขาบข้ามถนนครับ
อืม
ถ้ามองไม่เห็นครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ
แล้วขนาดมีสีตาด้วยนะ
อืม อืม ลักษณะนี้ถ้าเกิดสมมติว่าโดนเข้าไปเนี่ย อาจจะได้ลากกันกลับห้องครับ
อืม
เราก็ต้องใจเย็นๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลานชมวิวแล้วครับ จุดแรกที่เราจะพักกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอฟ้าสว่างหน่อยเราจะเดินไปน้ำตกกันครับ
อือฮึ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนเช้ากันว่าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่าครับ
วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อมารอชมทะเลหมอก และเราก็ได้เห็นมันสมใจ ทะเลหมอกที่ลานชมวิวหน้าด่านตรวจใกล้กับย หนึ่ง จุดที่สวยไม่แพ้ ย สี่ ที่หลายคนมองข้าม
ด้านหน้าร้องโอ้โหครับ น่าจะเจอทางอะไรสักอย่างหนึ่ง คงจะเป็นทางลาดลงสุดๆ ใช่ครับ เป็นทางแบบทิ้งดิ่งลงไปเลย นู่นครับ เดินลงแบบชันมาก เขาก็ไม่มีใครใส่มาสักคนหรอกนอกจากมึง
เออ
เซอร์ไพรส์มากๆ
อีกหนึ่งจุดที่เราต้องไปให้ได้ นั่นก็คือน้ำตกตาดเหมย ซึ่งอยู่ห่างจากลานชมวิวประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร เส้นทางไปยังน้ำตกตาดเหมย จะเป็นเส้นทางเดินลงไปยังหุบเขาด้านล่าง ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ที่มีความลาดชันมาก น้ำตกตาดเหมย เป็นน้ำตกขนาดเล็ก และเป็นพื้นที่ต้นน้ำของอุทยาน และดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีใครเดินลงมาสักเท่าไหร่ ทำให้วันนี้มีแต่ผมกับเพื่อนสองคนที่เดินลงมา นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศดีๆ กลางหุบเขา เพื่อบันทึกความทรงจำที่เราได้มาเยือนขุนตาลในครั้งนี้ และผมต้องจดจำธรรมชาติในวันนี้ที่ไม่อาจลืม ณ ดอยขุนตาล เขาว่าความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องลาขุนตาลแล้ว เราเดินทางลงมายังสถานีรถไฟขุนตาล และเรามีเวลาเหลืออีกหกชั่วโมง พอที่เราจะหาอะไรทำได้อีกเยอะ เราจึงขึ้นรถไฟไปยังลำพูน ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงลำพูน เรารีบหาที่พักชั่วคราวเพื่อเก็บสัมภาระ และรีบไปยังสถานที่สำคัญสำคัญที่อยู่ใกล้ที่เราสามารถเดินทางไปถึง ทำให้เราได้เก็บความทรงจำและความสุขที่ลำพูนเอาไว้ได้อีก
ร้อน ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก ได้อยู่
ตะวันกำลังลับขอบฟ้า เราคงต้องจากที่นี่ไปจริงๆแล้ว ถึงมันจะเป็นเวลาสั้นๆในลำพูน แต่ขึ้นชื่อว่าความสุข เราคงจำมันได้อีกนาน